สวัสดีครับ วันนี้ PrePlay นะครับจะมาพูดถึงข้อดีนะครับในตัวเจ้า iPad Gen 9 นะครับว่าเป็นไงบ้าง ข้อดีที่ผมเจอนะครับคืออย่างหนึ่งผมชอบนะครับก็คือมีรูหูฟัง 3.5 ตัวนี้ครับเป็นไฮไลท์เลยครับในการใช้ iPad คือชอบมากครับมันมีรูหูฟัง 3.5 มาให้เรา แล้วก็ต่อมานะครับหน้าจอนะครับมันมี True Tone เพิ่มขึ้นมานี่จากรุ่น 8 นะครับคือรุ่น Gen 8 มี True Tone แบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือผมชอบมากและผมแบบ ประทับใจมากครับ หน้าจอมันสีสันแบบว่าโอเคอยู่ แต่มันอาจจะไม่สู้สีสันของหน้าจอ iPad mini หรือว่า iPad Air 4 นะครับ หรือว่า iPad Pro แต่มันโดยรวมกับราคาที่เราจ่ายไปคือคุ้มนะครับผม ในส่วนการดู YouTube นะครับ ดูสามารถสูงสุดได้ถึง 4K ครับ คือชัดเจนแน่นอนครับในการดูหนังฟังเพลงนะ แต่เสียงนั่นแหละครับ เสียงมันอาจจะไม่ได้สู้ตัว iPad ที่ราคาที่สูงกว่านี้ คือเสียงมันอยู่ด้านเดียวแต่แลกด้วย หูฟังที่เราเขาให้เรา ก็คือรูหูฟัง 3.5 คือโอเคมากครับในการใช้งาน ในส่วนของหน้าจอขนาด 10.2 นิ้ว ผมว่ามันโอเคมากขนาดพกพาน้ำหนักจะเกือบๆเท่า iPad 11 นะครับ iPad Pro เวอร์ชัน201 2021 ในขนาดจอก็คือจอ 11 นิ้ว จะเท่ากันครับในการใช้งาน แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งครับ ข้อดีของมันคือกล้องหน้าครับ กล้องหน้าเป็นเลนส์ ultra wide แล้วก็มีฟีเจอร์ Center Stage นะครับ เหมือน iPad Pro M1 เลยครับ ก็คือดีมาก เวลาเราใช้เราโยกไปโยกมาครับผมกล้องหน้าคือดีมาก อันนี้บอกเลยว่ากล้องหน้าดีจริง ๆ ครับ ในส่วนปากกาก็ใช้เป็นเวอร์ชั่นเดิมนะครับผม แล้วก็หัวชาร์จ แล้วก็ USB ที่แถมมาในกล่องก็เหมือนกับ Gen 8 เลยก็คือเป็น USB แบบ Type C to Lightning ครับ แล้วก็หัวชาร์จแบบ 20 วัตต์นะครับ นี่เลยครับ ในส่วนสแกนนิ้วมือก็ความเร็วเท่ากันไม่แตกต่างกับเจ้า iPad Gen 8 นะครับผม อันนี้ที่ผมเจอนะ แล้วชอบมันครับคือการอ่าน e-book อ่านหนังสือออนไลน์อย่างเงี้ย คือรู้สึกว่ามันดีมากในการอ่าน e-book ถือว่าประทับใจครับในการอ่าน e-book คือดี แล้วก็การทำงานในตัว Office 365 นะครับผมนี่เลย ตัว Microsoft Word ทำงานได้ดีมากครับ ที่ผมใช้งานมา 7 วันนะครับ ผมทดสอบดู แล้วก็ตัว Excel คือดีมากครับในการใช้งานนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ PowerPoint ผมใช้งานในการนำเสนอ Presentation คือดีมากที่ผมใช้งานมาตลอด 7 วันของเจ้า iPad ตัวนี้คือข้อดีที่ผมเจอนะครับในตลอด 7 วันที่เจอก็คือ ดีมากครับในส่วนเจ้า Present แล้วก็ชอบนะครับคือโปรแกรมตัดต่อใน Luma Fusion ข้อดีของมันคือมันเร็วกว่าเดิมครับ คือมันสามารถ render ข้อมูลหรือว่า render บันทึกไฟล์ได้อย่างดีครับ ดีกว่าตัว Gen 8 ประมาณ 30% หรือว่า 40% ที่ผมรู้สึกได้นะ รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นแน่นอนครับในการใช้งานนะครับ จากเดิมมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกับ Gen 8 เท่าไหร่ครับ feeling ในการจับ feeling ในการถือ แต่ feeling ในการใช้กล้องหน้านี้แตกต่างคนละเรื่อง แล้วก็สีหน้าจอแตกต่างกันเยอะกับ Gen 8 ถ้าใครมีงบผมแนะนำเลยเป็น Gen นี้ แล้วได้หน่วยความจำเกือบๆเท่าตัวในตัว 13 จิกของ Gen 8 ในราคาเกือบๆบวกกันแค่ 500 เองส่วนต่าง Gen 8 ราคา 64 จิกคือ 1,000 เอ้ย 10,000 10,900 บาท หรือว่า 1,800 บาทประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ตัว Gen 9 นะครับ จะอยู่ที่ 11,400 บาท ส่วนต่างกัน 500ถึง600 ถือว่าไม่เยอะครับผมในส่วนต่าง เพราะว่าตัวนี้อ่ะ64 จิกยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนในการใช้งาน สำหรับคนที่เริ่มใช้ iPad ผมแนะนำเลยครับ คือ Gen นี้คือดีสุด เป็นตัวที่ขายดีในปีนี้แน่นอน ผม confirm และในปีหน้าก่อนที่จะเปิดตัวตัวใหม่ คือขายดีแน่นอนครับสำหรับผมนะความรู้สึกว่ามันดีมากครับที่ใช้มา 7 วันมันคุ้มค่าคุ้มราคาบางอย่างอาจจะไม่ได้ให้มา เช่น Type C ลำโพง 2 ตัวอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพในการใช้งานแนะนำเป็น 256 แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ใช้งานแบบว่าอยากได้ตัวจัดเต็มไปเลยเสียงชัดฟังชัด เสียงดี เสียงคู่อย่างเงี้ยก็ไป Air หรือว่ามินิจอที่เล็กกว่า หรือว่าตัว Pro ครับในการใช้งานสำหรับผมนะครับใช้งานปากกาคือใช้งานได้อย่างดีมาก ผมใช้แอป Good Note นะครับนี่เลยครับ ในการวาดแค่เปิดนะครับอันนี้ไม่ใช่ปากกาของมันโดยตรงนะครับ แต่มันสามารถใช้ได้เหมือนกันนี่ แค่เปิดนะครับผมนี่แค่เปิดแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยครับ สีแดงเราเอามือวางได้เลยนะครับผมรู้สึกประทับใจมากเวลาผมเขียนแบบ โน้ตอะไรสักอย่างแบบมันก็สามารถเขียนได้เลยครับเห็นไหมครับ อารมณ์เหมือนเราเขียนหนังสือจริงๆอ่ะมันอารมณ์ดีมากแต่ฟิล์มอ่ะผมใช้ฟิล์มกระจกแต่ถ้าเพื่อนใช้ฟิล์มแบบกระดาษน่าจะโอเคมากกว่านี้นะครับที่ผมใช้งานมานะ อันนี้พูดถึงความรู้สึกนะครับผมคือสำหรับการใช้ iOS 15 นะครับคือดีมากตรงนี้ครับมันจะมีให้สลับ แบบนี้ครับ ถือว่าไหลลื่นครับในการสลับเราสามารถสลับไปดูแอป YouTube ก็สามารถสลับได้ครับ หน้าจอนะครับสีสันมันไม่ได้แย่เลยครับ มันสามารถ สีสันคือแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนดีครับ แต่มันไม่สามารถปรับเป็น HDR ได้ที่ผมบอกแหละ แต่สีสันมันไม่ได้ขี้เหร่มากมายเลยครับในการใช้งานนะ ถือว่าโอเคครับในการใช้งานของผมนะ สีสันถือว่าโอเคมากครับผมในการใช้งาน นี่ นี่ครับ ลำโพงก็ออกข้างเดียวตาม step เหมือน Gen 8 ครับ สีสันมี True Tone ทำให้หน้าจอมันสิ่งแวดล้อมมันจะดึงดูดแสงสีแวดล้อมให้หน้าจอมันปรับตามสภาพแวดล้อมครับ สีสันจึงสวยงามครับผม นี่แหละ จากการที่ผมใช้งานมาจริงๆจังนะ เล่นเกมครับ ผมเล่นเกม ROV PUBG Pokemon Unite นะครับผม คือเล่นได้อย่างไหลลื่น สามารถปรับได้สูงสุดเท่าที่ iPad รุ่นอื่นๆ หรือว่า iPad Air ปรับได้ก็ปรับใกล้เคียงกันเลยครับ ในการประสิทธิภาพในการใช้งาน ผมว่า A13 A14 A15 ถ้าเอามาใช้งานในปัจจุบันนี้กับแอปพลิเคชันที่มันรองรับจากแต่ก่อน ผมว่ามัน support ใกล้ๆเคียงกันครับ ไม่แตกต่างกันมาก ส่วนต่างในการ render ข้อมูลอย่างเงี้ยมันไม่แบบ มันไม่ได้แบบห่างกันเหมือน 10 นาที 20 นาที สมมติผม render ไฟล์หนึ่งตัวท็อปหรือว่า A15 A14 ได้ประมาณ 5 นาที ตัวนี้ได้ประมาณ 4 นาทีครึ่งครับ มันไม่ได้กินกันเวลากันมากมาย เราเวลานี้ไปจิบกาแฟก็ดีกว่าครับผมอันนี้หยอกนะ อันนี้หยอกสำหรับผมก็มาพูดเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการใช้งานจริงๆจังของผมในการผมก็ใช้ในการ Facebook IG Twitter Line นะครับแจ้งเตือนได้ดีมากครับตลอดที่ผมใช้งานมา คือประทับใจมากนะครับในการใช้งานบอกเลยว่า แล้วก็ตัวไมค์ครับ อันนี้ขอพูดอีกนิดนึง ตัวไมค์คือบันทึกเสียงได้ดีมากผมบันทึกให้ฟังเลย สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์การใช้งานในเจ้าตัว iPad Gen 9 ครับ ดูนะครับว่าเสียงมันดีไหมดูนะครับ
สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผม
เห็นไหมว่า ไมค์มันดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลย อันนี้ขอชมเลยครับ
ในเจ้าตัว iPad Gen 9 ครับ
นี่เสียงไมค์ดีขึ้นครับผมอันนี้ขอรับเลยเพราะว่าผมได้ไปทำการทดสอบดูกล้องหน้านะครับ
สวัสดีครับผมพีเพนะครับวัน
กล้องหน้าที่ผมไปทดสอบเห็นไหมครับ คือนี่ครับ อันนี้สีสันดูครับว่าสีสันมันดีมากกล้องหน้านี่ขอชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับว่าดีมากวิดีโอก็ดีครับกล้องหน้า แต่ไม่สามารถถ่ายได้เป็น 4K นะครับ ถ่ายได้แค่ 1080p นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาพูดถึงประสบการณ์ 7 วันที่ผมใช้งานมาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ